แล้วกฤษฎีกาว่ายังไงทีนี้นี่ดูชัดๆนี่เป็นที่มาที่ทำให้มหาดไทยต้องวางแนวตามนี้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ผู้บริหารท้องถิ่นหยุดปฏิบัติหน้าที่นะก็คือมหาดไทยเนี่ยถามไปที่กฤษฎีกาเขาก็ตอบมาเนี่ยครับ ตามหนังสือที่ท่านผู้ชมเห็น เนี่ยมีทั้งหมดสามแผ่นสามหน้า เนี่ยนี่ท่านเลขาธิการกฤษฎีกาคุณปกรณ์ นิลประพันธ์ นะท่อนสำคัญอยู่ตรงไหนครับนี่ผมขยายมาให้ดูแล้ว นี่ประเด็นนี้ครับ ประเด็นนี้คือชี้ว่าทำไม เข้ามาดำรงตำแหน่งเดิม นะในสมัยใหม่แล้วนะแต่ยังต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ หากถูกปปชชี้มูลและศาลประทับรับฟ้องเนี่ยทำไมต้องหยุด เจตนารมณ์ประการหนึ่งก็เพราะว่า ในกรณีที่ศาลพิพากษาว่าผู้นั้นกระทำความผิดจะมีผลทำให้บุคคลนั้นหมดสิทธิ์ที่จะสมัครรับเลือกตั้งหรือเข้าดำรงตำแหน่งนั้นอีกต่อไป การให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้จึงเป็นการยุติความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหลัง ดังนั้นไม่ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะพ้นจากตำแหน่งและกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมใหม่อีกวาระหนึ่ง จึงไม่ได้ทำให้การต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามผลของกฎหมายเปลี่ยนแปลงไปครับ นอกจากเหตุผลดังกล่าวแล้วยังเป็นการป้องกันมิให้มีการใช้อำนาจหรือการสั่งการใดๆที่อาจมีปัญหาความชอบด้วยกฎหมายได้ครับ นี่คือแนววินิจฉัยของกฤษฎีกาให้เหตุผล ทำไมต้องหยุด แม้ว่าตอนที่กระทำที่เป็นเหตุชี้มูลเนี่ยมันสมัยก่อน มาสมัยนี้แล้วทำไมต้องให้ฉันหยุด นี่คือเหตุผลบางส่วน แล้วก็ตอนท้าย เนี่ย ย่อหน้าสุดท้าย เมื่อศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบได้ประทับฟ้องแล้ว ผู้กำกับดูแลผู้บริหารท้องถิ่นจะต้องมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อีกหรือไม่นั้น เห็นว่าเมื่อการหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นไปโดยผลของมาตรา เก้าสิบสาม ประกอบมาตรา แปดสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตแล้ว ผู้กำกับดูแลจึงไม่ต้องมีคำสั่งให้ผู้บริหารท้องถิ่นผู้ถูกกล่าวหาหยุดปฏิบัติหน้าที่อีกครับ ไม่ต้องมีคำสั่งให้หยุดอีกแต่ ไปกำกับดูแลนะผู้กำกับดูแลยังคงมีหน้าที่จะต้องดูแล ให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามผลของกฎหมายอย่างเคร่งครัด ลงชื่อเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาลายเซ็นปกรณ์ นิลประพันธ์ ท่านนี้ครับ ย่อหน้านี้คือความหมายสำคัญอย่างไร ไม่ต้องมีใครไปร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่ต้องให้มหาดไทยให้ผู้ว่าสั่งให้หยุดแต่ เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของคนที่ถูกศาลประทับรับฟ้องเอง คุณรายงานผู้บังคับบัญชาแล้วคุณก็ต้องหยุดเอง ผู้ว่าในอำเภอไปกำกับดูแลว่าให้มีการหยุดตามผลของกฎหมายไม่ใช่ตามคำสั่งศาล นี่ชัดเจนนะแนวทางที่กฤษฎีกาที่ปรึกษากฎหมายของภาครัฐอธิบายเอาไว้ นะแต่ทีนี้ มีคำอธิบายชัดกว่านั้นอีกเพราะท่านให้สัมภาษณ์หลังเกิดกรณีนี้แล้ว กรณีเมื่อสักครู่นี่เป็นแนวทางที่ถามกันไว้ก่อนจะเกิดเรื่องของลุงชาญใจดีนะฮะพอเกิดเรื่องของลุงชาญใจดี สำนักข่าวอิสราโค้ด คำให้สัมภาษณ์คุณปกรณ์ว่า เมื่อไรที่เข้ารับตำแหน่งก็ต้องหยุด
กรณีนี้ค่ะ
อ่าเมื่อไหร่ที่เข้ารับหน้าที่ก็ต้องหยุดนะครับ
แล้วแล้วถ้าเขามีสิทธิ์ไม่ไม่เชื่อได้ป่ะฮะ
ไม่ไม่ไม่เชื่อก็
ไม่ไม่เชื่อหมายความว่าเขาเขาไม่เชื่อในคำวินิจฉัยอาจจะมองว่ามันคนละตำแหน่งกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็
คนละครั้งกันนะฮะ
ก็ก็ก็แล้วแต่เขาดำเนินการไป
แล้วแล้วคนที่จะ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 เป็นคนชี้สุดนี่คือผู้
สธครับ
อ๋อไอ้ท้องถิ่นเหรอครับ
กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็คือชี้ไปที่เขา
กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีอำนาจหน้าที่ในการดูแล
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เรื่องของการเข้าสู่ตำแหน่งการดำรงตำแหน่งและการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่น
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสธเขาจะเป็นคนเป็นคนมีคำสั่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
แล้ว ครับครับแล้วใน
หมายถึงตามข้อกฎหมายนะคะ คือหมายถึงว่าแม้จะหวนกลับมารับตำแหน่งใหม่ก็ยังต้องพักอยู่ใช่ไหมเออต้องหยุด
ครับครับวัตถุประสงค์นั้นในคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาได้ให้เหตุผลไว้แล้วว่า
อยู่ประที่
เดิมเนี่ยเขามีไม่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 ได้สำหรับกรณีใดกรณีหนึ่งเป็นการเฉพาะแต่เป็นทุกกรณี
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าถูกสั่งให้ หยุดการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากว่าปปชชี้มูล
ครับ ครับ
นะครับก็ แล้วถามว่าแล้วระหว่างนั้นเนี่ย
ศาลรับฟ้อง
เขาพ้นตำแหน่ง แล้วได้รับการเลือกตั้งเข้ามาใหม่เนี่ย
ก็ไม่ครับ
เขาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม
ครับ
โดยลอจิกของมันก็คือต้องหยุด
หยุด แล้วแล้ว
เพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดหนึ่งนะครับ
อืม
กรณียุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมา
อ๋อ
นะครับ คดีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปดำรงตำแหน่งใหม่
ครับ
นะครับอาจจะไปยุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไรอันนี้อันที่หนึ่ง
อ๋อโอเค ครับ ครับ
อันที่สองก็คือป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับหลักกฎหมายปกติ
อ๋อ แล้ว
กรณีนี้เป็นโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับไม่ต้องมีใครไปขอให้ศาลสั่งอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องครับมันเป็นไปโดยผลของกฎหมายอยู่แล้ว
อ๋อ ท่านท่านเลขาแล้วแล้วอย่างนี้ใครทำหน้าที่แทนปลัดนะฮะ
ก็คงเป็นเป็นปลัด
ปลัด โอเคครับ
แต่เขา
นะครับเดี๋ยวก็คงลองถามท่านอธิบดีสธดู
อ๋อโอเคครับ
นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนกำกับดูแลแล้วก็ถามท่านรองอนุทินก็ได้
โดยตรง มมทหนึ่งโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับท่านปลัด
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
นั่นคือความเห็นของเลขาธิการกฤษฎีกาชัดเจนนะครับ เราพักกันครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าฟังมุมของเพื่อไทยด้วยแล้วเทียบเคียงกับกรณีความเห็นของพรรคการเมืองอื่นๆ ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมารู้ทันคดีโกงนะครับชาญใจดีมีกรรม อุตสาห์ชนะเลือกตั้งแต่กรรมเก่าจากคดีทุจริตประพฤติมิชอบเดิมเกี่ยวกับถุงยังชีพ ก็ทำให้มีปมที่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้ากกตรับรองผลการเลือกตั้งเมื่อไหร่ ก็จะกลายเป็นนายกชาญ นะไม่ใช่ลุงชาญใจดีแต่จะเป็นนายกชาญเป็นเจ้าที่รัฐ ต้องอยู่ใต้กฎหมายปปช.ต้องอยู่ใต้กฎหมายของมหาดไทยกำกับดูแลผู้บริหารปกครองส่วนท้องถิ่น นะลุงชาญหรือนายกชาญทีนี้ มีทางเลือกอยู่สามทางครับ กกตรับรองผลปุ๊บนะฮะกลายมาเป็น นายกอบจตามกฎหมายแล้วทีนี้มีอำนาจตามกฎหมายแล้ว นะหนึ่ง หยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะตนเองรู้อยู่แล้วว่าตนเองถูกปปชชี้มูล แล้วศาลประทับรับฟ้องแล้ว หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะก็แจ้งต่อในอำเภอผู้ว่าว่าผม โดนศาลประทับรับฟ้องคดีทุจริตประพฤติมิชอบอยู่ที่ศาลปราบโกงเพราะฉะนั้นผมหยุดปฏิบัติหน้าที่ ในอำเภอกับผู้ว่าก็กำกับให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดอันนี้ทางเลือกที่หนึ่ง นะแล้วพอหยุดปฏิบัติหน้าที่เสร็จใครจะทำหน้าที่ทีนี้ นะอันนี้ต้องรอการพิจารณาของทางสธว่ายังไงทีนี้จะเป็นปลัดอบจหรือจะเป็นใคร นะ เพราะอะไรเพราะถ้าหยุดแล้วท่านผู้ชมฮะ นะถ้าหยุดแล้วเนี่ยหมายความว่า ยังไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่อะไรเลยนะ กกตรับรองผลคือรับรองนายกอบจคนเดียวนะครับ ไม่ได้รับรองตำแหน่งอื่นรองนายกก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีนะ ถ้าจะมีก็คือนายกชาญต้องมีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมาย ก็ถือว่าใช้อำนาจแล้วอะ ถ้าใช้อำนาจแล้วใช้อำนาจโดยมิชอบหรือไม่ โดยมิชอบขัดกฎหมายหรือไม่ขัดกับแนวทางกฤษฎีกาหรือเปล่าถ้าไปใช้อำนาจ แต่งตั้งรองนายกแต่งตั้งทีมงานอะไรก่อน อันนี้เป็นปมที่น่าสนใจฮะคือถ้าหยุดก็คือหยุดเลย ยังไม่ได้ตั้งใครเป็นทีมงานเพราะถ้าตั้งเนี่ยคือใช้อำนาจแล้ว แต่ถ้าไม่หยุดทางเลือกที่สองฮะแล้วใช้อำนาจในตำแหน่งนายกอบจ แม้กระทั่งอำนาจเซ็นงานอนุมัติงบสักหน่อยนึงหรือเซ็นแต่งตั้งบุคคลมาเป็นทีมงานสักหน่อยนึงมันคือการใช้อำนาจแล้ว นั่นหมายความว่าไม่หยุดแต่ใช้อำนาจในตำแหน่งนายกอบจ นี่ทางเลือกที่สอง ทางเลือกนี้ก็จะสุ่มเสี่ยงว่าจะโดน ร้องหนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบรู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องหยุดแต่ยังลุแก่อำนาจตั้งบุคคลเข้ามาหรืออนุมัติงบ เป็นประเด็นทันทีนะครับอาจจะกลายเป็นคดีใหม่ รุนแรงกว่าเดิมด้วยเพราะฉะนั้นลุงชาญจะเสี่ยงหรือไม่ นี่สองทางเลือก นะ แล้ว ถ้าไม่หยุดแล้วใช้อำนาจแล้วยังเดินใช้อำนาจต่อ นะก็จะต้องเสี่ยงต่อไปอีกว่าจะถูกร้องศาล นะดำเนินคดีร้องปปชสอบ ลุงชาญก็อาจจะสู้ ว่าการไม่หยุดเนี่ยนะมันมีเหตุมีผลยังไงอ้างอิงแนวคำพิพากษาศาลปกครองอะไรก็สู้กันไป นะเราไม่ใช่คนตัดสิน หรืออีกทางเลือกหนึ่ง ระหว่างที่ยื้อเนี่ยรอคดีถึงที่สุดเนี่ยถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องรอจนกว่าคดีที่ศาลปราบโกงของลุงชาญเนี่ยจบซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ถึงจะกลับมาทำหน้าที่ได้ ลาออก เปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่ คืนอำนาจให้ประชาชน อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นการตัดสินใจทางการเมืองครับ นะก็กกตรับรองผลก่อนจึงจะมีตำแหน่งให้ลาออกตอนนี้ยังไม่มีตำแหน่งอะไร อพอมีตำแหน่งปุ๊บหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วลาออก ตัดสินใจทางการเมืองครับ เพื่อไม่ให้การทำงานของอบจติดล็อก หรือมีความเสี่ยง ว่าการที่ใช้อำนาจต่อไปเนี่ยเฮ้ยมันสุ่มเสี่ยงขัดกฎหมายต่อไปในอนาคตไหม เกิดไปทำโน่นทำนี่แล้วมันผูกพันอ้าวถูกร้องถูกฟ้องอะไร เรื่องใหญ่ นะเพราะฉะนั้นมีอยู่สามทางเลือกนี่แหละครับ สุดแท้แต่ลุงชาญและพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยต้องร่วมรับผิดชอบด้วย เพราะเป็นผู้สนับสนุนคุณโอ๊คนะคุณอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณลงพื้นที่หาเสียงอย่างท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคุณทักษิณก็ลงไปส่งสัญญาณนะคุณอุ๊งอิ๊ง นะลงพื้นที่ช่วยหาเสียงวันสุดท้ายเลยหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ส่วนคุณโอ๊คก็ลงไปก่อนนั้นนะเดินหาเสียงขึ้นรถแห่ช่วยหาเสียง รวมไปถึงสสพรรคทีมงานพรรคเพื่อไทย จัดเต็มจนกระทั่งลุงชาญชนะ โดยรู้อยู่แล้วว่าลุงชาญมีคดีติดตัวแต่ยังเอามาลงนายกอบจ จะรับผิดชอบยังไง การตัดสินใจทั้งหมดมันจะเป็นตัวบอกมาตรฐานหรือบรรทัดฐานของพรรคเพื่อไทย จะเคารพแนวทางของกฤษฎีกาหรือไม่หรือจะเดินหน้าต่อ เพราะฉะนั้นลุงชาญใจดีมีกรรม จะตัดสินใจทางการเมืองอย่างไรพรรคเพื่อไทยจะเอายังไงมันจะเป็นตัวบอกว่ามาตรฐานแท้จริงของพรรคเพื่อไทยคืออะไร จะใจกว้างเปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือจะดึงดันเดินหน้าต่อ นะผลกระทบก็จะไปตกกับประชาชนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยและลุงชาญใจดีต้องตัดสินใจนะเราก็จะติดตามเรื่องนี้ต่อครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ